ข่าวด่วนครับทุกคน เปิดภาพสุดประทับใจครับพ่อโจเป็นห่วงลูกสาวครับ ในขณะที่อุ๋งอิ๋งเนี่ยกำลังจะจับงาช้างครับ ล่าสุดก็ทุกคนเรียกได้ว่าเมื่อวานนี้นะครับมีภาพประทับใจเกิดขึ้นนะครับบอสโจเนี่ยเอามือจับแขนลูกสาวครับกลัวลูกสาวจะเกิดอันตราย ในระหว่างที่กำลังจับงาช้างนะครับพลายลีโออายุ สามสิบเอ็ด ปีครับเมื่อวานนี้เนี่ยทางด้านบอสโจเข้าไปเยี่ยมทางด้านแม่ยุพาด้วยใช่ไหมครับทุกคนซึ่งบอสโจเนี่ยมีน้ำใจนะครับในการช่วยเหลือนะครับแม่ยุพาไฟไหม้ไลฟ์สดช่วยเหลือครั้งนั้นเนี่ยครอบน้องลีโอได้ถึง เก้าหมื่นหกพัน บาทนะครับในครั้งนั้นครับและวันนี้พ่อโจก็เลยพาอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยเข้าไปเยี่ยมนั่นเองครับทุกคนแล้วก็เกิดภาพประทับใจนะครับซึ่งต้องบอกว่าอุ๋งอิ๋งเนี่ยตื่นเต้นหนักมากเมื่อเจอพี่ช้างตัวใหญ่ครับซึ่งอายุเนี่ยสามสิบเอ็ด ปีเป็นพี่ของอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงด้วยนั่นเองแล้วก็ต้องบอกว่านะครับพ่อโจเนี่ยเป็นห่วงลูกสาวสุดๆครับมีภาพภาพหนึ่งนะครับได้เผยแพร่ออกมาจากทีมงานขอบตาดำนะครับซึ่งบอสโจเนี่ยจับแขนลูกสาวแบบนี้นะครับแล้วก็กลัวว่าน้องเนี่ยจะเกิดอันตรายนะครับเป็นภาพเสี้ยววินาทีแต่ล้านความรู้สึกมากๆครับทุกคนอย่างที่ทุกคนได้ทราบกันดีว่าบอสโจเนี่ยเป็นคนที่รักอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงมากๆไม่ต้องบอกรักทุกวันครับแต่การกระทำเล็กๆน้อยๆการกระทำที่พ่อโจเนี่ยได้ทำให้กับอุ๋งอิ๋งเนี่ยมันยิ่งใหญ่มากเหลือเกินครับไม่ว่าจะเป็นการทำเพลงทำหนังเนี่ยพ่อโจคือเขาทำให้เห็นนะครับทุกคนอย่างที่บอกครับบอสโจเนี่ยเป็นคนที่ใจบุญมากๆครับทุกคนเนาะช่วยเหลือคนที่ตกทุกข์ได้ยากตลอดครับอย่างแม่ยุพาเนี่ยท่านก็ได้เผยความรู้สึกให้ฟังนะครับบอสโจเนี่ยช่วยเหลือในยามตกทุกข์ได้ยากเสมอมาครับทุกคนเราได้ฟังแล้วเราก็รู้สึกว่าพ่อโจอุ๋งอิ๋งเนี่ยเขามีความคล้ายกันมากๆครับทุกคนในเรื่องของการใจบุญนะครับแล้วก็มีภาวะความเป็นผู้นำเนี่ยสูงมากๆนะพ่อโจกับอุ๋งอิ๋งเนี่ยนะครับทุกคนอย่างมีหลากหลายเหตุการณ์ครับที่อุ๋งอิ๋งเนี่ย แสดงความเป็นผู้นำนะทุกคนแค่น้องไม่ขาดไม่ลาไม่มาสายเนี่ยก็ถือว่าแสดงความเป็นภาวะผู้นำความ มีความรับผิดชอบเนี่ยสูงมากๆนะครับทุกคนเนาะก็คือนี่แหละถึงคนในวงหลายๆคนถึงเรียกน้องว่าบอสน้อยนั่นเองนะครับเนาะเป็นภาพประทับใจเป็นภาพน่ารักน่ารักครับอุ้มอิมได้เห็นแล้วก็อดไม่ได้ที่จะเอาเรื่องนี้มาให้ทุกคนได้ดูกันนะครับว่าความรักของพ่อที่มีต่อลูกครับทุกคนมันยิ่งใหญ่มากๆนะครับเมื่อวานนี้ครับทุกคนหลายคนก็แสดงความรู้สึกนะครับกับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงที่ เมื่อวานนี้น้องก็ได้มีการเขาเรียกว่าอะไรเจิมณหน้าทองด้วยใช่ไหมครับกับพระอาจารย์ครับทุกคนซึ่งพระอาจารย์เนี่ยก็มีการพูดแล้วก็สนทนากับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะเหมือนกันเมื่อวานนี้แล้วก็หลายคนเนี่ยให้ความเขาเรียกว่าอะไรให้ความสนใจว่าอุ๋งอิ๋งเนาะเป็นเด็กที่เกจิอาจารย์ชื่อดังพระอาจารย์ชื่อดังหลวงปู่ชื่อดังนะครับ เข้าหาอุ๋งอิ๋งแล้วก็ให้ความสนใจกับเด็กผู้หญิงคนนี้มากๆนะครับซึ่งหลายคนก็อึ้งกับบารมีของน้องนะครับบารมีที่พระเกจิเนี่ยพูดถึงอุ๋งอิ๋งบ่อยๆนะครับอย่างหลวงปู่สุขยโสธโรนะครับก็โอ้โหนะครับเอาเสื่อมาปูรออุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงทั้งที่ไม่รู้ด้วยนะว่าศิลปินอุ๋งอิ๋งเนี่ยเป็นใครแล้วก็ท่านเนี่ยไม่ได้เล่นโซเชียลถูกไหมครับแต่ว่าท่านเนี่ยรู้ว่าใครจะมาหานะครับเรียกได้ว่าโอ้โหนะครับประทับใจมากๆแล้วก็เป็นเรื่องราวที่มหัศจรรย์มากๆอย่างบอสโจเองเนี่ยเป็นคนที่ใจบุญมากๆครับทุกคนนะอุ้มนิ่มก็เลยเอาภาพนะครับบรรยากาศนะที่เมื่อวานนี้พ่อลูกนะเขาได้มีการไปจับงาช้างนะครับ ให้ทุกคนได้ดูกันซึ่งปีที่แล้วนะครับหมอลำสาวน้อยอ่าไม่ใช่ปีที่แล้วดิสามปีที่แล้วนะครับสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนี่ยเคยมาแสดงที่วัดแห่งนี้ด้วยนะครับวัดแจ้งสว่างนะครับบ้านตากลางตำบลกระโพ นะครับแล้วก็อยู่ที่จังหวัดสุรินทร์นะฮะอ่านะครับบอสโจเนี่ยนะครับทราบข่าวมาว่าบ้านแม่ยุพาเนี่ยโดนไฟไหม้นะครับครั้งก่อนก็คือไลฟ์นะครับช่วยเหลือครอบน้องลีโอเนี่ยได้ถึง เก้าหมื่นหกพัน บาทนะครับซึ่งแม่ยุพาเนี่ยก็ยังไม่เคยลืมน้ำใจของบอสโจเสมอมาครับทุกคนเมื่อวานนี้นะครับบอสโจก็ได้มีการนะครับอ่าทำเขาเรียกว่าอะไรถ่ายคลิปวิดีโอให้พวกเราได้ดูกันนะครับย่าสุภาพก็ไปด้วยนะครับสำหรับเมื่อวานนี้นะครับทุกคนก็เป็นบรรยากาศที่น้องอุ๋งอิ๋งเนี่ยไปด้วยนะครับแล้วก็ไปไปหาพี่ช้างด้วยนั่นเองครับทุกคนนะ สุดยอดมากความมีน้ำใจของบอสโจเนี่ยแม่ยุพาแกร้องไห้เลยนะครับเวลาที่แกพูดถึงบอสโจนะครับ
เลยก็ได้ ฮู้จักกันบ่าวโจก็โทรมาเรื่อยๆโทรมาหา
ครับ ครับ
จ้าโทรมาหาโทรมาเรื่อยอ่า
อื มอันตอนรู้จักกันตอนนั้นนี่มันบ่ยังบ่ทัน
บ่ทันได้เป็นหยังเลยบ่บ่ได้ใหม่ได้หยังเลย
บ่ได้บ่ได้เป็นหยังบ่ได้ใหม่บ่หยังเนาะ แม่น เหตุเกิดคือเพิ่นมาขอเข้าห้องน้ำ
จ้าขอเข้าห้องน้ำ
โอ้ ก็เลยรู้จักกันมาเพิ่นละ
ก็เลยฮู้จักกันมา
เพิ่นถึกชะตากับน้องลีโอนำ
ถึกชะตากับลีโอลีโอมันใจดี
แม่น ครับผมป้าสำใดสำหนึ่งเพิ่นเพิ่นบ่ได้เล่นนำได้สร้าง
บ่บ่เพิ่นบ่เล่นนำ
เนาะอืม
อัน
โหทุกคนก็อึ้งเหมือนกันนะ ช้างเนี่ยปกติเห็นไหมฮะขนลุกนะครับว่าเขาไม่เล่นด้วยนะ นี่คือเล่นด้วยกับพ่อโจแล้วก็น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับทุกคนเนาะเป็นเป็นเรื่องราวที่นะครับมหัศจรรย์มากๆทุกคนช้างเอาจริงเขาไม่เล่นนะนะอุ้มอิ๋มเคยเล่นกับช้างเขาไม่เล่นด้วยนะเขาเขาแบบคือต้องการจะกินอาหารอย่างเดียวแต่นี่เขาหยอกกับอุ๋งอิ๋งอ่ะเขาเล่นกับพ่อโจอ่ะนะครับทุกคนเนาะซึ่งเขาก็เขารับรู้ได้นะครับทุกคนเนาะเขารับรู้ได้จริงๆนะครับเนาะซึ่งแม่ยุพาเนี่ยต้องบอกว่าเล่าให้ฟังว่าบอสโจไปขอเข้าห้องน้ำเฉยๆ นะครับบอสโจเนี่ยไปขอเข้าห้องน้ำ นะครับ ก็แบบโอ้โหนะครับน้ำตาไหลเลยนะแม่ยุพานะครับก็นี่แหละครับทุกคนอย่างที่วิ่งข่าวกระแสบอกว่าผู้ชายคนนี้มีแต่ให้นะครับ ให้โอกาสนะครับแล้วก็ช่วยเหลือคนนะครับทุกคนเนาะซึ่งเขาจะมีอะไรคล้ายๆกันกับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะพ่อโจเนี่ยก็คือใจบุญชอบช่วยเหลือคนนะครับชอบช่วยเหลือคนนี่แหละทำให้นะครับทำให้อ่าเขาเรียกว่าชีวิตแกถึงแบบรุ่งเรืองไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็ไม่ไม่เคยตกต่ำนะครับทุกคนนี่คือความดีที่บอสโจเคยทำเอาไว้ครับทุกคนเนี่ยไม่ต้องพูดเองนะครับไม่ต้องพูดเองเลยนี่คือสิ่งที่ นะครับสิ่งที่คนที่เขาเคยได้รับความช่วยเหลือจากบอสโจเนี่ยพูดนะครับพูดเอาไว้ นะครับขนลุกนะครับได้ฟังแม่ยุพาพูดแล้วขนลุกมิ้นก็มีโอกาสเข้าไปฟังอยู่นะครับ นะอ่าเมื่อวานนี้ก็มีหลายคลิปมากๆนะครับที่ลงที่ช่องหลักนะครับใครที่ได้ติดตามเนาะก็ เข้าไปดูได้เลยเมื่อวานนี้ย่าสุภาพก็ได้มีการเข้าไปหา น้องพรายลีโอด้วยนะครับ เนาะ แล้วก็เป็นเป็นภาพประทับใจครับที่พ่อโจเนี่ยจับแขนลูกสาวเอาไว้ นะครับ พ่อโจเนี่ยจับแขนลูกสาวเอาไว้ครับแล้วก็เดี๋ยวอิมจะวงสีแดงไว้ให้ นะครับน่ารักมากน่ารักมากโอเคนะครับทุกคนสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวอิมจะเอาภาพบรรยากาศเนาะของพ่อโจแล้วก็น้องอุ๋งอิงเนี่ยที่ไปไปดู ไปเขาเรียกว่าอะไรไปไปหาพี่นะครับรีโอพายรีโอเนี่ยนะครับทุกคนให้ทุกคนได้ดูกันนะครับก็เป็นภาพประทับใจมากๆสำหรับคลิปนี้ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์ด้วยกันแล้วกันนะครับรักทุกคนครับ